สวัสดีค่ะ พบกับมีอีกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่างานแฟนมีตมีนปิง อินเจแปน จะจบลงไปแล้ว แต่เบื้องหลังความสนุกนั้นยังคงไม่จบ มาพบกับโมเมนต์น่ารักและความสนุกสนานของมีนปิงกันเลยค่ะ เมื่อคนพี่แบตกำลังจะหมด ฟุบลงกับเตียง เจ้าคนน้องหวังดีเข้าชาร์จแบตให้พี่ทันที เอาแบบน่วมไปทั้งตัว คงเล่นกันแบบนี้บ่อย พี่ก็ตามใจเช่นเคย ไม่ใช่แป๋วทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เมื่อกี้กินอะไรอ่ะ
กินเอ่อหมูย่าง
เป็นลิ้นวัวอะไรอย่างเงี้ย อร่อยไหม
อร่อยมาก
หรอ
เราจะกลับไปนอนพักผ่อนแล้ว แล้วพรุ่งนี้เรา
ลุย
กัน
Men in Black อ้าว มาถึงก็หลับเลย ยาตีด
เมื่อวานนะครับตื่นมาเมื่อวานผมนอนเวลาแบบสามทุ่มห้าสิบเวลาไทย
เวลาไทยแต่
คือห้าทุ่มห้าสิบเมื่อวานแบบตุก ตุกมาก
แสดงว่าวันนี้มีแล้ว energy energy
ดีขึ้นเยอะละดีขึ้นเยอะ
เออ
Day two day two
Day two day two
ไปเดี๋ยวไป run through แล้วก็ไปโชว์เลยนะครับ ห้องสวยแกกแหละ
คนน้องแสนจะร่าเริง ใครอยู่ใกล้ก็พลอยสดใสไปด้วย ใครดื้อกันนะ ไม่มี
น่ากลัวป้าเอาจริงอันเนี้ย ท่านี้เหรอ
ที่ชิบูย่าคนเป็นล้านเลย
และคนพี่ขึ้นชื่อเรื่องตามใจน้องเป็นที่สุด ไม่เคยขัดใจ อยู่ในโอวาทเสมอ คำพูดพ่อๆลอยมาเลย จริงหรือไม่นั้นมาดูกันเลยค่ะ
มาแล้วเซตใหญ่
いただきますいただきます
ใหญ่
いただきますいただきます
สู้ๆนะครับ พูดด้วย
อืมสู้ๆนะครับ หรือว่าแผนใหม่
สู้ๆนะครับ พูดด้วย
อืมสู้ๆนะครับ
มาตอบ ตอบดีตอบดี มาตอมมาตอมมาตอม
ชนชนเป็นแบบนี้
ได้ก่อนได้ชนชน
เมื่อน้องอยากเล่นเครื่องเล่น พี่ก็ตามใจเช่นเคย และเล่นเป็นเพื่อนน้อง สนุกแค่ไหนนั้น ฟังได้จากเสียงกรี๊ดของแป๋วเลยค่ะ
เมื่อย ยืดสุดแขน
ช่วงทานอาหาร ความแตกต่างที่ลงตัวของพี่กับน้อง น่ารักไม่ไหว น้องวัยกำลังโตก็จะทานเยอะและคำใหญ่หน่อยละ ส่วนพี่คนคูลก็จะค่อยๆทานตามแบบของตัวเอง
เสร็จแล้วครับผมสำหรับ
เสร็จแล้ว
fan meeting in Japan นะครับ
มี ครับผมก็
ก็สองรอบผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ใช่ก็ตั้งแต่กี่โมงแล้วเรามาถึงนี่ตั้งแต่ประมาณเที่ยงมั้งเฮ้ยไม่ดิ
โอ้ โอ้เช้าแล้ว
เฮ้ยเรามาถึงตั้งแต่กี่โมง
เจ็ดโมง
แปดโมงครึ่งนี่สาม
เจ็ดโมง
ห้า
เจ็ดโมงเอาอย่างนี้ได้
อ๋อเจ็ดโมงแต่เราวันนี้ประมาณแปดโมงครึ่งนี่สามทุ่มเต็มอิ่มหนำมากวันนี้
อิ่ม ขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นทุกคนนะครับผมที่มาหาพวกเรานะครับ ก็หวังว่าจะมี fan meeting อีกนะครับ
ก็มีความสุขมากเลยนะครับที่ได้มา fan meeting ที่ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ได้มาแบบประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะว่าของกินอร่อยมาก แล้วก็ผู้คนน่ารักมากเลยนะหวังว่าครั้งหน้าจะได้มาอีกนะครับผมวันนี้แปดโมงครึ่งถึงสามทุ่มก็กลับบ้านราตรีสวัสดิ์แน่นอนนะครับผม
ครับผมเจอกันนะครับ
เจอกันนะฮะありがとうございますすみませんどうぞไฮทัชจิ
จบ
บาย
จบทริปแบบหวานๆ ชมพระอาทิตย์ตกดิน in Japan ด้วยกัน และบอกรักกันหวานฉ่ำ เล่นเอาแอเรียสมองไหลตามๆกันเลยค่ะ